สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมจะพานะ พาเดินทางไปตามหา รถด่วนนะครับ เข้ามาในป่าลึกแล้วนะครับผม จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่มีโอกาสก็มาสักครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เส้นทางนี้ก็ลำบากมากเลยครับ
โครงการกองทุน ต้นน้ำสนับสนุน ฟรี
ในป่าลึกนะครับ ต้นไม้ใหญ่มาก แล้วก็ป่าก็รกทึบนะครับ แล้วต้นไม้ไผ่ที่มันตายแล้วนะครับ มันตายแล้วมันก็ล้มทับ ทำให้ทางเดินของเราลำบากมากนะครับ ทางเก่าแก่ของ คนเก่าคนแก่ที่เขามาเดินกันนะครับ มันก็ไม่มีทางแล้วนะครับ การเดินทางของเราเลยลำบากมากนะครับผม เหนื่อยมากนะครับ พักก่อนนะครับผม ไปครับ ไปต่อนะครับ อืม นี่ครับ ทางเดินของเราทั้งลุยป่า ลุยน้ำ ลุยอะไรไปทุกอย่างเลยนะครับผม กว่าจะเจอตัวนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราซื้อกินดีกว่าครับ แต่อันนี้ เราชอบนะครับ เราก็ต้องไปหา ตะลุยนะครับ นี่ครับ เราไปเจอผลไม้ป่านะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเกาลัดนะครับ ถ้าคนกลางเรียกว่าเกาลัด แต่ บ้านผมเรียกว่ามะกอนะครับ มะกอก็เหมือนเกาลัดครับ เกาลัดป่านะครับ
นั่งประจำกะ
นี่ครับ เม็ดก็ประมาณนี้นะครับ นี่เจอแล้วครับผม เป็นไงครับ เห็นไหมครับ เจอหนึ่งต้นนะครับ เดินมาทั้งวันก็เจอแค่หนึ่งต้นนี่นะครับ
เล่มหนัก เล่มนี้หนัก
นี่ครับ ดูข้างในนะครับผม เนี่ย เนี่ยรถด่วนนะครับ โคตรหายากมากเลยนะครับ นี่พรานป๋องครับ พรานป๋องเขากำลัง สับกำลังหาอยู่นะครับ เนี่ยครับ โอ้โห ตอนนี้ น่าจะราคาประมาณ ตัวละหนึ่งบาทเลยนะครับ ร้อยตัวร้อยยี่สิบบาทนะครับ เขาขายกันอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่รู้แพงไง เพราะแพงเพราะหายาก วันนี้ผมเดินทั้งวัน
โคตรเท่เลย
ได้เจอแค่ไม้แค่แค่ต้นเดียวเองนะครับ มันไม่มีหน่อไม้เลยครับปีนี้
มีโง่เนี่ย
ฮะ
มีโง่
นี่ฟันมันมันไหลหมดแล้ว
ที่ว่าพวกรถด่วนมันจะไปเจาะทำรังทำมันนี้ได้นะครับ
หลงเลยหลง
เราก็ไล่หาเป็นเป็นอะไรนะ
นี่ก็ตัวของตัวนะ
ป้องๆไปนะครับ เอามันผมเรียกว่าเป็นป้องเป็นป้องก็ไล่ตามป้องไปนะฮะ
กินน้ำแหละ
เพราะว่าตัวนี้มันจะอยู่ทุก ทุกป้องนะครับมันจะไล่กินไปเป็นป้องป้องมาฮะ
อ้าวกันใหม่บางงามเงา
นะครับ เจาะไปก็เจอไปเจาะไปก็เจอไปนะครับ แต่มันไม่ใช่เป็นการทำลาย ต้นไม้ทำลายป่านะครับเพราะว่า ไอ้ไอ้ต้นที่พวกพวกนี้มันกินอ่ะส่วนมากมันก็จะตายนะครับ เพราะว่าเขา ถูก ถูกกัดกินเนื้อไปแล้วไอ้ต้นไม้มันก็ไม่โตไม่โตนะไม่เจริญเติบโตแล้ว
พอมันตัวน้อยๆพอมันกินจนหมดไก่อะ
มันก็ตายพวกแมลงพวกนี้มันก็
ตัวยังตัดใหม่เดียว
อันนี้แทนนะครับ
ใส่ต้นป่ายก็มีพวกฟันออกไหนไปได้หมดเลย
นี่ครับผม อืม ก็พอได้กินกันนะครับ กินเสร็จแล้วก็กลับกันครับไม่มีอะไรฮะ ประสบความสำเร็จนะครับได้เจอแต่ แต่ไม่ได้เอามาฝากครอบครัวนะเพราะว่า มันน้อยมากครับผม เนี่ยเราก็เก็บเก็บเก็บกันแต่ละป้องละป้องมาเนี่ยรวมๆกันแล้วก็ประมาณนี้ครับ
ถ่ายรูปกัน ที่เล่มเล่มเดียวเหรอ
ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าได้หลายต้นมันก็เยอะอยู่นะครับ
ฮะเล่มเล่มเดียวเหรอ มันอยู่ข้างเล่ม
เสร็จแล้วครับตอนเที่ยงเราก็
พวกแม่แดงอะไรเนี่ย
จุดไฟนะเพราะว่าไล่แมลงนะเพราะพวกยุงพวกอะไร
ครับ
พวกแมลงมันเยอะ แล้วก็เอาพวกรถด่วนมาทำกินกันนะครับผม นี่ทานบัตรนะครับ แล้วก็สุมไฟ ให้มันติดนะครับผม นี่เราก็ต้มรถด่วนนะครับ ต้มแล้วเราก็จะเอามากินกันนะครับ ก็แค่นี้นะครับมันเป็นความสุขเล็กๆของ
คนดังครับพี่
พวกเรานะครับ ถ้าได้เยอะแล้วก็ไปฝากพวกญาติพี่น้อง บางคนก็เอาไปขาย แต่ปีนี้มันไม่เยอะครับมันไม่ค่อยมี
ของแม่มันจงเนาะ
ราคามันถึงแพงนะครับ แต่ผมไปทั้งวันแล้วเจออยู่ต้นเดียวนะครับ
ไอ้เหี้ยแต่
ครับผม นี่ครับแล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็สุกแล้วก็มากินกันนะครับผม กับส้มตำนะครับแซ่บๆนะครับผม กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม พวกเราก็เดินทางต่อนะครับผม ขอบคุณที่รับดูรับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ